นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามที่นี่ชายแดนใต้นะครับ ทางแอดมินซีนะครับที่นี่ชายแดนใต้นะครับอยากจะพาทุกท่านเนี่ยมาที่ อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลาประมาณบ่ายสามนะครับซึ่งศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถานนะครับอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ได้รับแจ้งจากพี่น้องของเราที่ขับรถผ่านไปนะครับหน้าอุโมงค์เบตงนะครับบอกว่ามีการเห็นงูจงอาง สองตัวนะครับซึ่งกำลังผสมพันธุ์กันนะครับ ยาวประมาณสี่เมตรนะครับซึ่งยาวมากนะครับสี่เมตรนะครับซึ่งอยู่หน้าปากอุโมงค์ฝั่งไก่เบตงท่ามกลางความตกใจนะครับของพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมานะครับก็เลยรีบแจ้งไปอย่าง กู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถานนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางกู้ภัยก็ได้มาช่วยเหลือนะครับมาช่วยกันจับงูจงอางทั้งสองตัวนะครับซึ่ง งูจงอางนี้ก็จะมีเพศ ผู้และเพศเมียนะครับซึ่งยาวประมาณสี่เมตรนะครับต่อตัวในสี่เมตรยาวมากนะครับถ้าทุกท่านได้รับชม จากคลิปนี้ก็จะเห็นว่าคือยาวมากเห็นแล้วก็น่ากลัวนะครับแต่ว่าขอชื่นชมทางกู้ภัย สว่างเบตงนะครับที่ ที่ช่วยกันนะครับรวมถึงกู้ภัยอื่นๆรวมถึงพี่น้องประชาชนที่ช่วยกันแจ้งนะครับให้ให้กู้ภัยได้รับทราบนะครับ จากการให้ข้อมูลกับที่นี่ชายแดนใต้นะครับทางกู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถานนะครับท่านประธานได้ให้ข้อมูลว่า ต้องใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับกว่าจะจับงูทั้งสองตัวได้นะครับ ซึ่ง ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับว่าเก่งมากนะครับในการจับงูในครั้งนี้นะครับ ถ้าใครเคยมาเบตงหรือนึกภาพน่าจะนึกภาพออกนะครับทางเข้าอุโมงค์เบตงเนี่ย ก็คือฝั่งไก่ เบตงเนี่ยเราก็อาจจะนึกภาพออกนะครับก็คืออยู่ตรงหน้าปากอุโมงค์ตรงนี้นะครับ งูทั้งสองตัวนะครับ นะครับในนามที่นี่ชายแดนใต้นะครับขอขอบคุณ ทางกู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถานนะครับ ที่ยินดีให้ทีมงานนำเสนอและส่งวิดีโอให้กับที่นี่ชายแดนใต้นำเสนอในครั้งนี้นะครับขอขอบคุณท่านประธานกู้ภัยและทุกๆท่านนะครับ ที่ยินดีให้ทีมงานนำเสนอนะครับและขอชื่นชมเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชน ที่ช่วยกันนะครับสามารถที่จะ นำงูจงอางทั้งสองตัวเนี่ยไปปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ ในนามที่นี่ชายแดนใต้ขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านติดตามชมคลิปนะครับจากที่นี่ชายแดนใต้และติดตามเรื่องราวจากที่นี่ชายแดนใต้นะครับ คลิปต่อไปนั้นจะเป็นที่ไหนนะครับ อยากให้ทุกท่านติดตามชมต่อไปนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับที่ช่วงในที่ช่วงที่กำลังจับงูจงอางนะครับ นี่คือภาพชัดเจนเลยนะครับ ยาวยาวมากนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยยาวสี่เมตรนะครับ